ครับ สวัสดีครับ นะครับอ่า วันนี้นะครับ วันนี้วันนี้มาห้องอัดเนาะ มาห้องอัดอ่า สองห้าแปดสตูดิโอนะครับพานักร้องใหม่มาอัดนะครับ เพลงนะครับ เพลงเพราะๆเลยนะครับ เพลงเพราะๆเลย ชื่อว่าเพลงนะครับวอนหลวงพ่อหวั่นประทานพรนะครับ อ่านะครับนำนักร้องใหม่มาคือวิทย์ชลวันนะครับ เป็นลูกศิษย์นะครับ ลูกศิษย์ ลูกศิษย์เอกนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับอ่าว่าเพราะแค่ไหนนะนะครับ ฝากไว้ด้วย อ่าบทเพลงเป็น ลูกทุ่งอินดี้นะครับผมเรียกว่าลูกทุ่งอินดี้ติดตามชมนะครับ ติดตามให้ได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่ฟังเสียใจแน่นอนครับ ว่าเพราะสุดๆนะครับ นะครับ เพราะเพราะแน่นอนครับ บทเพลงนี้เพราะแน่นอนรับประกันคุณภาพครับ ชินชวันรับประกันคุณภาพขับร้องโดย วิชชลวันนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ทางช่อง ประหลัดใหม่ Channel นะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมโกบอลสองห้าแปดสตูดิโอครับ วันนี้ก็มาบันทึกเสียงเพลง หลวงพ่อหวั่นประทานพรครับโดยศิลปินน้องใหม่แห่งเมืองพิจิตรครับวิชชาละวันนะครับก็มีอาจารย์ชินชาละวันแต่งนะครับแล้วผมทำดนตรี ก็เป็นเพลงลูกทุ่งอินดี้อินดี้ครับเนื้อหาก็ ของเป็นเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับหลวงพ่อหวั่น นะครับเป็นหลวงพ่อเป็นพระเกจิดังของเมืองพิจิตรนะครับก็ ยังไงก็ฝากติดตามได้นะครับที่ช่อง YouTube ประหลัดใหม่ Channel เร็วๆนี้เพราะแน่พี่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าสวัสดีครับ